ภายใต้แสงสว่างของการเคลื่อนไหว ต่อต้านพฤติกรรมไม่เหมาะสมที่กำลังแพร่หลายไปทั่วโลก เรื่องราวอื้อฉาวที่เกี่ยวข้องกับบุคคลที่มีสถานะในวงการวิชาการ ถูกเปิดเผยออกมาอย่างต่อเนื่องทำให้สังคมรู้สึกสั่นสะเทือน แต่มีน้อยกรณีนักที่จะสร้างความตกใจและโกรธเคืองได้เท่ากับเรื่องราวที่นักศึกษาวิจัยหญิง หวังตี้ ได้เปิดเผยเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ เขาไม่เพียงขอให้นักศึกษาหญิงคนนี้เป็นลูกบุญธรรม และเป็นคนรักของเขา แต่ยังใช้ตำแหน่งหน้าที่เพื่อกดดัน โดยบอกว่าหากไม่ยอมแลกเปลี่ยนก็จะไม่ได้จบการศึกษาระดับปริญญาเอก เนื้อหาในคลิปเสียงที่นักศึกษาหญิงคนนี้เก็บรักษาไว้ ยิ่งทำให้ผู้ฟังต้องตกตะลึง ในคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ หวังตี้ นักศึกษาระดับปริญญาเอกของมหาวิทยาลัยเหรินหมินแห่งประเทศจีน ได้เปิดเผยคลิปวิดีโอความยาว ห้าสิบแปด นาที เพื่อร้องเรียนศาสตราจารย์ที่ปรึกษาของเธอโดยตรง คือนายหวังกุ้ยหยวน เธอระบุว่าเขาได้กระทำพฤติกรรมไม่เหมาะสมกับเธอ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง และยังมีกิริยาที่ไม่สุภาพ รวมถึงพยายามบังคับให้มีความสัมพันธ์ฉันชู้สาว เมื่อหวังตี้ปฏิเสธ หวังกุ้ยหยวนก็ได้กลั่นแกล้งเธอมาตลอดเวลากว่า สอง ปี และขู่ว่าหากไม่เชื่อฟัง เธอจะเรียนไม่จบ หวังตี้ยืนยันว่า เธอมีหลักฐานเป็นคลิปเสียง และข้อความสนทนาที่บันทึกกระบวนการถูกรบกวน เธอพร้อมที่จะรับผิดชอบทางกฎหมายเกี่ยวกับสิ่งที่เธอได้ร้องเรียน ทันทีที่เรื่องนี้ถูกเปิดเผย สังคมออนไลน์ก็ให้ความสนใจและพูดคุยกันอย่างกว้างขวางทันที หลักฐานที่หวังตี้นำมาเปิดเผยนั้น ชัดเจนและน่าเชื่อถืออย่างมาก ผ่านข้อความสนทนาจะเห็นได้ว่า หวังกุ้ยหยวนมักอ้างเหตุผลเรื่องการหารือทางวิชาการ เพื่อเรียกหวังตี้เข้าไปในห้องส่วนตัว ในคลิปเสียงตอนแรก การสนทนาดำเนินไปอย่างปกติ แต่คุยเรื่องงานวิจัยไปเพียงไม่กี่ประโยค หวังกุ้ยหยวนก็เริ่มมีพฤติกรรมถูกเนื้อต้องตัว และแสดงเจตนาที่อยากจะใกล้ชิดเธอ ไม่หยุดเพียงแค่นั้น เขายังใช้ผลประโยชน์มาหว่านล้อม เขาอวดว่ามีเอกสารทางวิชาการสำคัญที่คนอื่นเข้าถึงยาก พร้อมแสดงความเอ็นดูเป็นพิเศษต่อหวังตี้ โดยนัยว่าสามารถช่วยเธอตีพิมพ์บทความทางวิชาการได้ หากเธอยอมตกลงเป็นคนรักของเขา เมื่อหวังตี้ปฏิเสธหวังกุ้ยหยวนก็เปลี่ยนวิธีการทันที โดยขอให้เธอเป็นลูกสาวบุญธรรม ด้วยความหวาดกลัว เธอก็ยอมผ่อนปรน โดยคิดว่าการยอมรับความสัมพันธ์แบบพ่อลูกบุญธรรม อาจช่วยยับยั้งพฤติกรรมของเขาได้ และคิดว่ายังไงก็ดีกว่าการต้องเป็นคนรัก อย่างไรก็ตาม ความสัมพันธ์พ่อลูกบุญธรรมไม่ได้ช่วยหยุดพฤติกรรมของหวังกุ้ยหยวน แต่กลับทำให้เขาได้ใจมากขึ้น เขาเริ่มบังคับกอด หวังตี้ และยังสัมผัสร่างกายของเธอ สิ่งที่น่าตกใจคือ ทั้งที่รู้ว่าเธอมีอาการอักเสบที่ริมฝีปาก และทนต่อการระคายเคืองไม่ได้ เขายังพยายามจะใกล้ชิด และพยายามบังคับให้เธอทำสิ่งที่เกินเลย แม้จะปฏิเสธอย่างหนักแน่นหลายครั้ง หวังตี้ก็ยังไม่สามารถหลุดพ้นจากการควบคุมของเขา หวังกุ้ยหยวนยังอ้างเหตุผลที่ฟังดูแปลกประหลาด ว่าคู่พ่อลูกบุญธรรมหลายคู่ก็มีความสัมพันธ์ที่คลุมเครือแบบนี้ แต่หวังตี้ยืนยันอีกครั้งว่า เธอต้องการรักษาความสัมพันธ์ที่บริสุทธิ์แบบพ่อลูก ไม่ใช่ความสัมพันธ์ฉันสามีภริยา เพราะความเด็ดขาดนี้เอง หวังกุ้ยหยวนจึงเปลี่ยนจากการหว่านล้อมมาเป็นการข่มขู่ ตลอดเวลากว่าสองปี หลังจากนั้นเขาได้กดดันเธอด้วยวิธีการต่างๆ ในตอนแรกเขามอบหมายงานจำนวนมหาศาลให้เธอ ต้องทำงานวันละกว่า สิบ ชั่วโมง กับงานจิปาถะที่กินเวลาพักผ่อนทำให้เธอไม่สามารถโฟกัสกับการวิจัยได้ เมื่อเจอแรงกดดันมหาศาลจากหวังกุ้ยหยวน หวังตี้ทำได้เพียงอดทนและยอมถอย โดยหวังว่าเขาจะปล่อยเธอไป แต่เมื่อใกล้วันจบการศึกษา หวังกุ้ยหยวนเริ่มสร้างความลำบากให้กับวิทยานิพนธ์ของเธอ โดยตั้งข้อกำหนดที่เข้มงวด และใช้อำนาจขู่ว่า เธอจะเรียนไม่จบหากไม่ยอมรับข้อเสนอของเขา เมื่อต้องเผชิญกับการบีบคั้นทั้งร่างกายและจิตใจ ในที่สุด หวังตี้ก็ทนต่อไปไม่ไหว เธอตัดสินใจออกมาพูดเพื่อขอความช่วยเหลือจากสังคมออนไลน์ ด็อกเตอร์ท่านอื่นหลังจากได้เห็นหลักฐานที่หวังตี้มอบให้ ก็ให้ความเห็นว่าเธอมีความคิดที่เฉียบคมมาก อันดับแรก เธอระบุเป้าหมายชัดเจนว่าต้องการเปลี่ยนอาจารย์ที่ปรึกษา อันดับสอง เธอนำเสนอหลักฐานที่ชัดเจน กระชับ ไม่ออกนอกเรื่อง และไม่ใส่อารมณ์มากเกินไป เน้นที่ข้อเท็จจริง เธอยังรอบคอบในการแปลงหลักฐานสำคัญเป็นตัวหนังสือ เพื่อให้คนที่ไม่คุ้นเคยกับเรื่องราว สามารถเข้าใจเนื้อหาได้ง่าย นอกจากนี้ หวังตี้ยังแสดงความมีสติที่ไม่หลงไปกับสิ่งล่อใจ และแยกแยะถูกผิดได้ สุดท้าย เธอเข้าใจดีว่ามีเพียงกระแสสังคมเท่านั้นที่จะช่วยให้เธอต่อสู้กับด้านมืดในวงการวิชาการได้ วิธีการของเธอสมเหตุสมผลมาก ไม่เขียนบทความตัดพ้อที่ยืดยาว แต่เสนอความจริง มีหลักฐานแค่ไหนก็พูดแค่นั้น เธอยังตระหนักดีว่า หากไม่สามารถนำเรื่องนี้ออกมาสู่แสงสว่าง เธอจะไม่มีทางถอยหลังกลับได้ นี่คือนักศึกษาที่ยอดเยี่ยมของมหาวิทยาลัยชั้นนำอย่างแท้จริง และด้วยสติปัญญาเช่นนี้ เธอจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะอยู่ที่ใด เมื่อเจอกับแรงกดดันจากสังคม มหาวิทยาลัยเหรินหมินก็ตอบสนองอย่างรวดเร็ว เพียงภายในหนึ่งวันนับจากเรื่องถูกเปิดโปง ทางมหาวิทยาลัยก็ได้ออกคำสั่งจัดการ ในคืนวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพั พันยี่สิบสี่ มหาวิทยาลัยเหรินหมินประกาศผลการสอบสวน ยืนยันว่าข้อกล่าวหาของหวังตี้มีมูลความจริง มหาวิทยาลัยสรุปว่า หวังกุ้ยหยวนได้ละเมิดจรรยาบรรณความเป็นครูอย่างร้ายแรง ขัดต่อพันธกิจของการศึกษา บทลงโทษสำหรับหวังกุ้ยหยวนถูกประกาศทันที เขาถูกขับออกจากพรรค ถูกถอดถอนตำแหน่งศาสตราจารย์ ยกเลิกสิทธิ์ในการเป็นที่ปรึกษานักศึกษาวิจัย และถูกไล่ออกจากมหาวิทยาลัย นอกจากนี้ ทางมหาวิทยาลัยยังเสนอให้หน่วยงานต้นสังกัดเพิกถอนใบอนุญาตสอนของเขา และส่งเรื่องให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการสอบสวนตามกฎหมาย ทันใดนั้น ตำรวจเขตไห่เตี้ยนได้เข้ามาดูแลคดี การตอบสนองที่เด็ดขาดและรวดเร็วของมหาวิทยาลัยทำให้สังคมรู้สึกพอใจอย่างมาก ไม่มีการปกป้อง ไม่มีการดึงเวลา มีแต่การกระทำที่ชัดเจนและทันท่วงที หลังจากเรื่องราวได้รับการแก้ไข หวังตี้ได้โพสต์ข้อความแบ่งปันความรู้สึก เธอบอกว่าทางมหาวิทยาลัยและคณะห่วงใยเธอมาก กังวลเรื่องความปลอดภัย และปกป้องเธอจากความกระทบกระเทือนทางจิตใจและผลกระทบอื่น ๆ เธอแสดงความซาบซึ้งที่ทางมหาวิทยาลัยคิดอย่างรอบคอบ และให้ความใส่ใจเป็นพิเศษ ในขณะเดียวกัน เธอก็ภูมิใจในความมุ่งมั่นของมหาวิทยาลัย ในการจัดการเรื่องนี้ โดยไม่ยอมผ่อนปรนให้กับการกระทำที่ผิด เธอหวังว่าจากนี้ไปจะได้กลับไปโฟกัสกับการเรียน และกลับไปใช้ชีวิตที่สงบสุข แต่สรุปแล้ว หวังกุ้ยหยวนเป็นใคร ถึงกล้าทำพฤติกรรมแบบนี้ได้อย่างเปิดเผย เขาเกิดปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ที่หมู่บ้านหาวเจียจวง ตำบลเซอร์โค อำเภอผิงติ้ง มณฑลซานซี ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เมื่อมีการรื้อฟื้นการสอบเข้ามหาวิทยาลัย ชายหนุ่มวัย ยี่สิบ ปี หวังกุ้ยหยวน คว้าโอกาสสอบเข้าคณะวรรณกรรมของมหาวิทยาลัยหลานโจวได้ หลังจากจบการศึกษาปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม เขาสอนอยู่ที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจติดอาวุธประชาชนจีนเป็นเวลา สอง ปี แต่หวังกุ้ยหยวนไม่พอใจกับงานนี้ จึงสอบเข้ามหาวิทยาลัยครูแห่งปักกิ่ง เรียนต่อด้านวรรณกรรม และได้รับปริญญาโท ในยุคที่นักศึกษามหาวิทยาลัยก็หายากแล้ว การได้เป็นนักศึกษาวิจัยในมหาวิทยาลัยชั้นนำอย่างมหาวิทยาลัยครูแห่งปักกิ่ง ยิ่งหาได้ยากเข้าไปอีก ในวงการวิชาการ ในฐานะศาสตราจารย์ที่มหาวิทยาลัยเหรินหมิน หวังกุ้ยเหยือนประสบความสำเร็จมากมาย งานวิจัยของเขามีความหลากหลายและได้รับการยอมรับจากภาครัฐ ด้วยพื้นฐานที่มั่นคงเช่นนี้ เขาควรจะมุ่งเน้นไปที่การวิจัยวรรณกรรม และสร้างประโยชน์ให้กับวงการของเขาให้มากขึ้น แต่แทนที่จะเป็นเช่นนั้น เขากลับใช้อำนาจกดดันนักศึกษาหญิง ใช้ตำแหน่งหน้าที่เพื่อสร้างแรงกดดัน แม้ว่าหวังกุ้ยหยวนจะถูกขับออกจากพรรคถูกถอดถอนตำแหน่งและสถานะศาสตราจารย์ แต่เงินบำนาญของเขาก็ยังไม่ได้รับผลกระทบ อย่างไรก็ตาม หากกระบวนการยุติธรรมเข้าตรวจสอบ และพบว่าเขามีความผิดฐานคุกคาม โดยเฉพาะข้อหาบังคับขืนใจ เขาก็อาจต้องโทษจำคุกตลอดชีวิต หากถูกตัดสินว่าผิดในระหว่างรับโทษ เขาจะไม่ได้รับเงินบำนาญ ต้องรอจนกว่าจะพ้นโทษ ถึงจะมีสิทธิ์ได้รับอีกครั้ง ปัจจุบัน ตำรวจเขตไห่เตี้ยนปักกิ่งยังคงสืบสวนเรื่องราวอยู่ ผลสรุปสุดท้ายยังไม่ได้รับการเปิดเผย ในช่วงเวลาที่เรื่องราวปะทุขึ้น ในเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ ในโซเชียลมีเดียหลายแพลตฟอร์ม เริ่มมีข้อมูลต่างๆ ปรากฏขึ้น รวมถึงโพสต์ที่กล่าวหาว่าเมื่อ สามสิบ กว่าปีก่อน สมัยสอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยภาษาต่างประเทศปักกิ่ง หวังกุ้ยหยวนก็เคยมีพฤติกรรมทำนองนี้ คนที่เคยมีประวัติด่างพร้อยเช่นนี้ กลับลอยนวลอยู่นอกกฎหมายได้นานหลายปีทำให้สังคมอดตั้งคำถามไม่ได้เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมทางวิชาการ และระบบการจัดการของมหาวิทยาลัย นักศึกษาปริญญาโทด้านกฎหมายคนหนึ่ง ได้วิเคราะห์คดีนี้ โดยมองว่าหวังกุ้ยหยวนเป็นคนที่รู้กฎหมายดี และรู้วิธีใช้ระบบเพื่อปกป้องตัวเอง เขาเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ถือครองทรัพยากรทางวิชาการที่สำคัญ และยังเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของหวังตี้ นั่นหมายความว่าทุกขั้นตอนตั้งแต่การเขียนวิทยานิพนธ์จนถึงการสอบจบล้วนต้องผ่านการอนุมัติจากเขา ด้วยเหตุนี้เมื่อถูกบีบบังคับ หวังตี้จึงไม่กล้าขัดขืน ในคลิปเสียงสามารถสัมผัสได้ถึงความไร้ทางสู้ การพยายามตั้งสติ แต่ก็ยังเต็มไปด้วยความหวาดกลัวของเธอ ไม่ยากเลยที่จะดูออกว่าหวังกุ้ยหยวนไม่ได้ทำเรื่องนี้เป็นครั้งแรก เป็นไปได้มากว่าในแต่ละปี เขาจะใช้กลอุบายแบบนี้เพื่อบีบบังคับนักศึกษาหญิง วิธีการของเขามีแบบแผน ทั้งหว่านล้อมด้วยผลประโยชน์ และข่มขู่ด้วยอำนาจ ด้านหนึ่ง เขาให้สัญญาว่าจะช่วยตีพิมพ์บทความ จัดหาทรัพยากรการวิจัย อีกด้านหนึ่ง เขาก็ใช้การพิจารณาวิทยานิพนธ์และการจบการศึกษามาข่มขู่ คำพูดของเขาในคลิปเสียงแสดงให้เห็นชัดเจนว่า นี่คือคนที่มีความชำนาญในการใช้อำนาจในทางมิชอบ เพื่อบรรลุเป้าหมายส่วนตัว ในมหาวิทยาลัยที่มีนักศึกษาหญิงจำนวนมาก เรื่องราวทำนองนี้ในความเป็นจริงมีมากจนน่ากลัว โดยเฉพาะคณะอย่างเช่น วรรณกรรม มักเป็นที่เกิดเหตุของการใช้อำนาจในทางที่ผิดต่อนักศึกษาหญิง ทุกวันนี้มีอาจารย์มหาวิทยาลัยบางส่วนที่อาศัยชื่อของการศึกษา ใช้สถานะของตนเพื่อกดขี่และเอาเปรียบนักศึกษา สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือพวกเขาทำอย่างแนบเนียน ไม่ทิ้งร่องรอยใด ๆ ทำให้นักศึกษาที่ถูกทำร้ายไม่สามารถตอบโต้ได้ พฤติกรรมเหล่านี้สมควรถูกประณาม แต่น่าเศร้าที่ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นแค่บางกรณี เพียงไม่กี่ปีมานี้ มีข่าวฉาวเกี่ยวกับอาจารย์มหาวิทยาลัย ถูกเปิดโปงออกมามากมาย เดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม นักศึกษาปริญญาเอกหญิงของมหาวิทยาลัยฟู่ตันได้ออกมาเปิดโปงอาจารย์ที่ปรึกษา คนผู้นี้แม้จะมีครอบครัวแล้ว แต่ยังคงมีความสัมพันธ์นอกสมรสกับนักศึกษาเป็นเวลา สาม ปี ไม่เพียงหลอกลวงความรู้สึก แต่ยังหลอกเอาเงิน แถมยังติดค้างค่าจ้าง และมีพฤติกรรมควบคุมจิตใจ เดือนมกราคม สองพันยี่สิบสาม นักศึกษาวิจัยปริญญาเอกของคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยซีหนาน ได้เปิดโปงศาสตราจารย์ที่ปรึกษาของตน คนผู้นี้ไม่เพียงล่อลวงให้เธอมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง แต่ยังขู่ว่าถ้าไม่ยอมเป็นคนรักของเขาก็จะเรียนไม่จบ เขายังบังคับให้เธอต้องเชื่อฟังคำสั่งตลอดเวลา และหลังจากเกิดเรื่อง ศาสตราจารย์ผู้นี้ก็ถูกลดตำแหน่ง และถูกเพิกถอนสิทธิ์ในการสอน เดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง นักศึกษาหญิงปี สอง หลักสูตรปริญญาโทของมหาวิทยาลัยแพทย์แผนจีนเซี่ยงไฮ้ได้ออกมาแฉอาจารย์ที่ปรึกษา เธอบอกว่าอาจารย์ท่านนี้ใช้อำนาจกดขี่ ควบคุมจิตใจ และรังแกเธอ จนทำให้เธอตั้งครรภ์โดยไม่พร้อม และต้องยุติการตั้งครรภ์ เมื่อก่อนอาชีพศาสตราจารย์ถือเป็นงานที่มีเกียรติ ได้รับการเคารพจากสังคม แต่ข่าวฉาวที่เกิดขึ้นต่อเนื่องในช่วงไม่กี่ปีมานี้ทำให้ภาพลักษณ์ของอาชีพนี้มัวหมองลงอย่างมาก โดยเฉพาะอาจารย์ที่มีพฤติกรรมคุกคาม ไม่เพียงทำลายชื่อเสียงของความเป็นครู แต่ยังสร้างบาดแผลลึกให้กับความเชื่อมั่นของนักศึกษาที่มีต่อสถาบันการศึกษา เราปฏิเสธไม่ได้ว่าอาจารย์เหล่านี้อาจเคยมีผลงานทางวิชาการ แต่ความสำเร็จไม่สามารถนำมาหักล้างกับจริยธรรมที่เสื่อมทรามได้ คนเราต่อให้เก่งแค่ไหน หากไร้ซึ่งศีลธรรม ก็ไม่สมควรยืนอยู่บนแท่นบรรยาย มหาวิทยาลัยควรเป็นสถานที่แห่งการแสวงหาความรู้ ค้นพบสิ่งใหม่ๆ แต่ในแวดวงวิชาการปัจจุบัน กลับมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับอำนาจ เรื่องชู้สาว และการทุจริตมากเกินไป คนที่กล้าหาญอย่างหวังตี้ ไม่เพียงแต่ปกป้องตัวเอง แต่ยังต่อสู้เพื่อปกป้องนักศึกษาคนอื่นๆ ช่วยให้พวกเขาไม่ต้องตกเป็นเหยื่อรายต่อไป เธอได้เปิดเส้นทางแรงแสงสว่าง เพื่อให้คนที่กำลังจมอยู่ในความมืดมิดได้มองเห็นความหวัง